สวัสดีค่ะ Am Jutha นะคะนำวัตถุมงคลสวยๆมาให้ชมให้บูชากันอีกเช่นเคยค่ะ และนี่นะคะคือหลวงปู่ทวดเบ้าทุบพิมพ์ใหญ่ค่ะณวัดปราสาทบุญญาวาสจัดสร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะคะ เมื่อหลวงปู่ได้มาบอกในนิมิตอาจารย์ทีมวัดช้างให้นะคะ และเกิดพิธีเททองเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ และมีพิธีพุทธาภิเษกอย่างยิ่งใหญ่เลยนะคะ สาม วัน สาม คืนเลยค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม และ ยี่สิบสี่ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ค่ะ และรุ่นนี้นะคะเป็นพิมพ์หล่อหลวงปู่ทวดค่ะ เนื้อเงินนะคะ ท่านไหนสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม แปด แปด หนึ่ง ห้า แปด หนึ่ง เพจ Facebook Am Jutha ภาษาไทยได้เลยค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ